เกิดเสียงคัดค้านอย่างหนักโดยภาคประชาชนนักวิชาการและสิ่งแวดล้อมนะคะเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยืนยันว่าจะเปิดเดินหน้าให้สัมปทานปิโตรเลียมทางบกและทางทะเลรอบที่ 21 ค่ะโดยวันนี้กลุ่มที่ออกมาแสดงจุดยืนก็คือสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนใช้กระบวนการทางยุติธรรมนะคะเป็นการแสดงจุดยืนค่ะ นายศรีสุวรรณจันยานายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนร้องต่อศาลปกครองกลางขอให้ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติดำเนินการใน 4 ประเด็น คือระงับหรือเพิกถอนประกาศกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเรื่องเขตพื้นที่แปลงสำรวจปิโตรเลียมบนบกและในทะเลอ่าวไทยที่เปิดให้ยื่นขอสัมปทาน ระงับกระบวนการอนุมัติหรืออนุญาตการให้ความเห็นชอบให้สิทธิสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่ 21 จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ 29 แปลงที่จะเปิดสัมปทานรอบที่ 21 ก่อนที่จะเปิดให้สำรวจ และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวว่าด้วยสภาปฏิรูปแห่งชาติด้านพลังงานให้เสร็จสิ้นครบถ้วนตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติก่อนที่จะดำเนินการใดๆในคำขอท้ายฟ้องขอให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวสั่งยุติหรือระงับกระบวนการเปิดรับหรือให้เอกชนมายื่นรับสิทธิสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือจนกว่าคดีจะถึงที่สุด
ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกปช.เนี่ย ได้มีมติเห็นชอบ ให้ มีการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 จำนวน 29 แปลงทั้งบนบกและในทะเล ซึ่ง เห็นว่าเป็นการใช้อำนาจทางปกครอง ที่เร่งรีบเร่งรัดในการดำเนินการ เพราะเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าการปัญหาเรื่องพลังงานเป็นที่ถกเถียงกันของภาคประชาชน มาโดยตลอดระยะเวลากว่า หลายปีที่ผ่านมางั้นประเด็นปัญหาเหล่านี้รัฐบาลควรที่จะนำข้อคิดเห็นของภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการยื่นหนังสือคัดค้านการเดินประท้วงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปหยิบยกพิจารณากันให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขพระราชบัญญัติปิโตรเลียมปี 2514 และแก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งมุ่งเน้นแต่ในเรื่องของการให้สัมปทาน
นายณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยืนยันว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อและไม่คิดฟ้องร้องเอาผิดภาคประชาชนหรือนักวิชาการอิสระบางกลุ่มที่ออกมาให้ข้อมูลพลังงานเพราะว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลและประชาชนก็มีสิทธิที่จะเลือกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ก็เรามีหน้าที่ต้องทำผมก็มีเวลาผมปีเดียวอ่ะ ผมก็จะไปแล้วก็สั่งให้ทำผมก็ต้องทำ นะครับต่างคนต่างก็มี ตารางเวลาของตัวเองก็ต้องทำตามตารางเวลาทางนู้นเขาก็ออกปฏิรูปใหม่นะเราก็ทำงานของเรา เราคิดว่าการออกใบสำรวจนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปฏิรูปอะไรนะฮะไม่เกี่ยวอยู่เป็นเรื่องของที่ต้องทำ เป็นเรื่องปกติที่ต้องทำอยู่แล้วนะฮะ ไม่ใช่ว่าพอปฏิรูปแล้วเลิกสำรวจเลิกผลิตเลิกอะไรแต่อะไรหมดก็ไม่ใช่นะครับ
จะหมดอายุสัญญาลง
นางพวงทิพย์ศิลปศาสตร์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติที่แจ้งผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทยก่อนหน้านี้ถึงเหตุผลในการเปิดสัมปทานรอบที่ 21 ว่าเพื่อลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติซึ่งปัจจุบันประเทศไทยใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้าและเวลานี้ก็เหลือปริมาณสำรองเพียงพอสำหรับ 7-8 ปีเท่านั้น ขณะที่การเปิดสัมปทานรอบใหม่ กว่าจะผ่านขั้นตอนจนสามารถดึงก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ได้ก็จะกินเวลา 8-9 ปีถ้าชะลอการเปิดสัมปทานออกไปประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศเพื่อมาผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งหมายความว่าราคาค่าไฟฟ้าจะสูงขึ้นจนกลายเป็นภาระของประชาชนเนื่องจากราคาก๊าซธรรมชาตินำเข้าสูงกว่าราคาก๊าซในประเทศ ส่วนการต่ออายุสัมปทานปิโตรเลียมแหล่งเอราวัณของเชฟรอนและแหล่งบงกชของปตท.สผ.ที่จะสิ้นสุดในปี 2565 รักษาราชการแทนอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติยืนยันว่าเป็นคนละประเด็นกับการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบใหม่ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาพิจารณาแนวทางก่อนที่จะเสนอคณะกรรมการปิโตรเลียมให้พิจารณาและส่งต่อให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติซึ่งจะต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนปี 2560